ในแต่ละปีเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเราได้ผลผลิตมาแล้วเราจะขายได้กำไรดีๆทุกๆปีใช่ไหมคะเกษตรกรเราไม่สามารถที่จะกำหนดราคาผลผลิตได้เองนั่นจะทำยังไงดีที่จะกลับมาช่วยเขาตรงเนี้ยเพื่อให้ฟาร์มเรายังมีกำไรแล้วก็เดินต่อไปได้ในอนาคต สวัสดีค่ะแนนวราพรมงคลแพทย์ค่ะกลับมาดูแลบ้านหมากม่วงเขาใหญ่ The Mango House Farm ได้ 7 ปีแล้วค่ะแนนก็ดูแลพวกการพัฒนาผลิตภัณฑ์แปรรูปต่างๆแล้วก็ดูพวกงานวิจัยฟาร์มบ้านเราเริ่มต้นขึ้นมา 32 ปีแล้วค่ะในการทำมะม่วงเชิงพาณิชย์เริ่มตั้งแต่รุ่นคุณพ่อค่ะคุณพ่อเนี่ยคือเขาเก่งเรื่องการผลิตมะม่วงอยู่แล้วแล้วสิ่งไหนที่มันเหมือนจะมาต่อยอดสิ่งที่บ้านเราไม่มีสิ่งที่บ้านเรายังขาดแล้วอาจจะทำให้ธุรกิจเราไปต่อได้ในอนาคตอะค่ะแนนก็เลยไปเรียนพวกด้านการแปรรูปแนนคิดว่ามันเป็นธรรมดานะของคนที่แบบจบมหาลัยโดยเฉพาะจบคณะเกษตรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเลือกที่จะกลับมาบ้านครอบครัวแนนก็เป็นครอบครัวเกษตรกรบางครั้งเราก็มีบ้างที่เหมือนมองว่าแบบเอ้ยจะกลับมาลำบากแบบเขาทำไมแต่แนนว่ามันเป็นเพราะความผูกพัน passion ที่เรามีต่อสิ่งนี้มากกว่าค่ะคือเรามีความรักความหวงแหนในสิ่งที่แบบเราเกิดและเติบโตมาแล้วเราเห็นมันมาตลอดดังนั้นมันอาจจะไม่ต้องเรียกว่าแบบใช้ความกล้าหรือว่าแบบอะไรอื่นๆเป็นปัจจัยอะค่ะ มันเหมือนแค่ว่าเราตั้งใจเพื่อที่จะกลับมาทำตรงนี้จริงๆมันก็เลยไม่ต้องคิดเรื่องอื่นแล้วแล้วก็กลับบ้านเลย อย่างพื้นที่ฟาร์มของเราปัจจุบันเนี่ยคือ250ไร่แล้วเราก็ปลูกมะม่วงเต็มพื้นที่ดังนั้นในแทบจะทุกๆกระบวนการผลิตอะมันจำเป็นที่จะต้องใช้แทรกเตอร์ คุณพ่อก็เป็นลูกค้าของคูโบต้าแล้วก็ใช้มาตลอดค่ะจนถึงปัจจุบันก็มีการแบบซื้อรุ่นใหม่ๆอะไรเงี้ยค่ะเข้ามาใช้ในพื้นที่มันไม่จำเป็นว่าเราจะต้องมีแทรกเตอร์จำนวนเยอะหลายๆคันเลยนะคะคือจริงๆเรามีแค่คันเดียวในพื้นที่แปลงปลูกแปลงเดียวเนี่ยคือมันก็เพียงพอแล้วเพราะว่าคือมันสะดวกมากในการที่เหมือนเราก็เอาหัวแทรกเตอร์มาแล้วเราก็มาเปลี่ยนเป็นอุปกรณ์ต่างๆในทุกๆขั้นตอนของการดูแลต้นมะม่วงหรือแม้กระทั่งแบบในช่วงที่เราแบบจำเป็นที่จะต้องเก็บเกี่ยวผลผลิตอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นแทรกเตอร์ก็สำคัญมากในการที่แบบช่วยเราลำเลียงผลผลิตจากไร่มาสู่จุดที่เราจะต้องนำมาคัดแยกอะค่ะก็ถือว่าช่วยเราได้เยอะมากๆนั่นว่าเกษตรกรรมในยุคนี้อะค่ะมันไม่ใช่แค่เรื่องของแบบการปลูกแล้วการได้ผลผลิตมาแล้วก็ขายผลผลิตไปแบบนั้นแล้วคือเราสามารถที่จะคิดแล้วก็ทำไปได้ไกลมากกว่านั้นบ้านหมากม่วงอย่างเงี้ยค่ะเรียกว่าเป็นผลลัพธ์ของการบวกรวมระหว่างแบบภูมิปัญญาของคนรุ่นเก่ามารวมกับเทคโนโลยีหรือความครีเอทีฟของความสมัยใหม่ของรุ่นแนนอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นแนนว่าทุกอย่างมันเริ่มจากการที่เราเห็นคุณค่าของสิ่งที่มีมากน้อยแค่ไหนมันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่เราทำให้เราแบบคิดแล้วก็นำไปสู่การที่เราจะไปทำทุกอย่างได้ประสบความสำเร็จ